สวัสดีครับ ผมณรงค์เดช รัตนานนท์เสถียร อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามมาตรฐานและนโยบายของภาครัฐบาล มหาวิทยาลัยโดยกระผมและทีมผู้บริหาร จะบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใสและเป็นธรรม และมีการกำหนดนโยบายในการบริหารงานเพื่อความโปร่งใสและเป็นธรรม ดังนี้ หนึ่ง จะบริหารและปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาล โดยมุ่งตอบสนองความต้องการของประชาชน ด้วยการบริการที่รวดเร็วถูกต้องเสมอภาค โปร่งใสและเป็นธรรม สอง จะปลูกฝังค่านิยมและทัศนคติให้บุคลากรในมหาวิทยาลัย มีความรู้ความเข้าใจ ยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการปฏิบัติงานและการดำเนินชีวิต สาม จะดำเนินกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง และส่งเสริมการดำเนินการดังกล่าว ให้เกิดความโปร่งใสในทุกขั้นตอน และเปิดโอกาสให้ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบการปฏิบัติงาน โดยเปิดเผยข้อมูลข่าวสารในการดำเนินกิจกรรมทุกรูปแบบ สี่ จะประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนทราบช่องทางการแจ้งข้อมูลข่าวสาร และการทุจริต ร้องเรียน และร้องทุกข์ ห้า หากพบการทุจริต จะดำเนินการสอบสวนและลงโทษขั้นสูงสุดกับผู้ที่ทุจริตอย่างจริงจัง จึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกัน ขอบคุณครับ